ปลวกไฟ เห็ดปลวกแดงครับ โอ้ย ครับผม โอ้ย กำลังเกิด ตามเจออีกแล้วครับ เป็นเห็ดปลวกแดง เห็ดปลวกไฟ พี่น้องผม โอ้ย ตุ้ม นี่ครับผม นี่ครับ โอ้ย สวยงามครับพี่น้องผม ป๊าด อยู่พุ่น คือดอกงาม พี่น้องผม อ้อมโพน แต่ว่าบ่หลายครับ นี่ครับ เกิดห่างๆ พี่น้องผม ตามเจออีกแล้ว พี่น้อง ตามเจออีกแล้ว เอา งัด แม่บ้านเป็นคนงัดอีกแล้วครับมื้อนี้ โอ้ย คือดวงดีแท้วะ โอ้ย ยุงพี่น้องผม ยุงยองแล้ว
มันสิขึ้นอีกอยู่ สอดบ่ทันเบิดเด้
ยังสอดบ่ทันเบิดเลย มันว่าบ่
ถามมันเด้อ
ชึบ ปาด บ่อนซ่อนเห็ดติพี่น้อง อ่อนซ่อนยุง โอ้ย โปเบิดแล้วพี่น้องผม
เห็นบ่น่ะ มันยังมีอันนี้ซ่อนขึ้นมา
เออ กะช่างมัน
กะช่างมัน
ยุงกัดข่อย
กะช่างเจ้า
ไป หมดแล้วไป
หมดแล้ว วันเสาร์จังว่าอีก
เอา ไปลุ้นกันต่อพี่น้องผม เอา นี่ครับผม ได้มาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ได้มาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ พี่น้อง กำลังสิไปบุกอีกรอบนะครับ พี่น้องผม แต่ว่าจารย์วูสิเมียแต่งโตอีกตัวเติบ ให้เขาเลาะถ่าครับพี่น้องผม ไป โอ้ พี่น้องผม เห็ดไข่ครับผม
แต่เห็ดไข่ล่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ดอกครับผม เอาไหมเจ้า นี่ อึ๊บ เอา โอ้ นี่ครับอีกหนึ่งดอก เห็ดไข่เขียวครับผม
ตำบังหอมปะ
นั่นอีกดอกหนึ่งพี่น้องผม
งามค่ะ
งามอยู่ ไข่ก็เจ้าอยู่ เอา
มะกอก
นี่ครับพี่น้องผม อุ้ย ผิดเป้าพี่น้องผม เห็ดปวกค่อยสู้ นึกว่าเห็ดปวกกลาง ตามเจออีกหมู่แล้วครับพี่น้องผม นี่ นี่ครับผม เห็ดปลวกไฟ เห็ดปลวกแดงครับ โอ้ย ครับผม โอ้ย กำลังเกิด พี่น้อง นี่ครับผม ไปทางพุ้นก็มีครับ โอ้ย พี่น้อง
นี่จ้ะ
เอา เห็ดอีหยัง มันบ่เป็นตากินเด้อ
เห็ดบ้านคน
โอ้ย คือมีหน่อยแต่ว่า
มันสวดเบิด มันก็สวด
เอา จัดการ ฮึบ
ดีแล้วจักหน่อย อู้ ขายาว
หักเอาบ่วะ แล้วได้ <laughs> เจ้าก็กิ้มไก่ก็ได้เนาะ มันก็เอาดึงยาก
อ่ะ ไปเจ้าดึง
โอ้โห ขึ้นเบิดโพนเลย โอ้ย
เก็บเอา มันเป็นดินเหนียว
เอาบ่หลายเลยล่ะ ดินเหนียวคัก โพ่นพี่น้องเอ้ย เอา หม่องละดอกสองดอกไปพี่น้องผม อันนี้ได้ห้าดอก โพ่นก้อนอันได้วัง 10 นี่แหละพี่น้อง ถือว่าเขาล็อกอยู่ <laughs> โอ้ ตามเจอก็จริงครับพี่น้องผม แต่ว่ามันบ่ดกครับ เอาพี่น้อง มันมาอยู่ข้างเห็ดปลวกฟาน
ค่อยสู้
เห็ดปลวกอันขี้ไก่ เห็ดปลวกน้ำฝน ได้จิ้มคือเก่าแหละพี่น้องผม งัดตายว่าครับ